ให้เราตั้งใจนะครับนะถ้าคนไหนตั้งใจจริงนะครับนะถ้าลูกคนไหนตั้งใจจริงนะครับนะผมเชื่อว่าบุญกุศลอันนี้นะครับนะจะส่งไปถึงคุณแม่และก็จะทำให้เรานะครับอยู่รอดปลอดภัยนะครับนะสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ที่ตัวเราเองนะครับขอให้ท่านปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับเพื่อส่ง ดวงจิตดวงใจนะครับส่งพลังแห่งความรักไปถึงพ่อแม่นะครับนะอยากจะให้พวกเราตั้งใจจริงๆนะครับอย่าทำเล่นๆนะครับเพราะแม่คือคำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนะแม่รักเรายิ่งกว่าสิ่งใดนะครับนะฉะนั้นเราจงมาตั้งใจนะครับนะก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะให้พวกเราจัดท่าทางยืนให้สะดวกนะครับให้สบายนะครับนะครับยืนให้สงบนะครับนะแล้วนะครับนะให้ปฏิบัติตามผมนะครับผมจะบอกว่าให้เราหลับตาเราก็จะหลับตานะครับเสร็จแล้วอย่าเพิ่งลืมตานะครับนะจนกว่าผมจะบอกว่าลืมตานะครับนะ ตั้งใจนะครับตั้งใจนะครับ ผมจะนับ1 ถึง 3นะครับนะ หายใจเข้าลึกๆครับ หายใจออกครับ หายใจเข้าครับ หายใจออก หายใจเข้านะครับนะ1 2 3หลับตาครับนะครับเราลองนึกถึงดูสิครับว่า พ่อแม่เรานะครับนะ เรา ก่อนที่เราจะจากท่านมาสีหน้าท่านเป็นอย่างไรนะครับนะเราลองนึกถึงสิครับว่า เวลาเรามีความสุขเรามักจะมองหาแต่เป็นเพื่อน แต่เวลามีความทุกข์คนที่กังวลและเศร้าสลดที่สุดก็คือพ่อแม่นะครับ ลูกๆหลายคนเวลาไม่มีเงินนะครับก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่แต่เวลามีเงินคนที่เราคิดถึง กลับเป็นเพื่อนและก็แฟนนะครับ โต๊ะอาหารที่บ้านมีไว้สำหรับพ่อแม่ แต่ร้านอาหาร หรูๆดนตรีไพเราะมีไว้สำหรับแฟนและเพื่อนนะครับ โรงหนังห้างสรรพสินค้ามีไว้สำหรับแฟนและเพื่อน ทีวีเก่าๆที่บ้านมีไว้สำหรับพ่อแม่นะครับ แม่หนึ่งคนเลี้ยงลูกได้หลายสิบคน แต่จะหาลูกสักคนหนึ่งเลี้ยงตอบแทนนั้นหายากนะครับ คำว่าพ่อและแม่อาจเป็นคำแรกที่พวกเราพูดได้ตั้งแต่เกิด อาจเป็นคำง่ายๆแต่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แม่เป็นผมของลูกครรภ์ของแม่คือบ้านหลังแรกของลูก เรากินเราขับถ่ายของเสียบนบ้านหลังแรกแต่แม่ไม่เคยคิดตังค์ไม่เคยคิดค่าเช่าเลย วันนี้นะครับนะ เรา ลูกๆหลายคนที่พ่อแม่อยู่ห่างไกลต้องจากบ้านมาทำงาน เราก็อย่าลืมส่งความคิดถึงด้วยโทรศัพท์ เพียงเท่านี้ก็ต่ออายุท่านไปได้แล้วนะครับ ครับ ตั้งใจนะครับต่อไปนี้นะครับ
ทุกคนครับ เมื่อเราหลับตาแล้ว เราลองมองย้อนที่บ้านของเราสิครับ ว่าใครที่เหนื่อยใครที่ลำบาก เพื่อเราตลอดเวลา ลูกที่รักทุกคนครับ หลับตาแล้วมองดูซิ ว่าเมื่อเช้าก่อนที่เราจะมาเรียน พ่อแม่เราใส่เสื้อผ้าสีอะไร ท่านพูดอะไรกับเรา เราพูดอะไรกับท่าน หลายคนไม่เคยนึกคิดนะ หลายคนมักจะตั้งคำถามว่าพ่อแม่ไม่เคยรักหนูเลย พ่อแม่ไม่เคยสนใจหนูเลย มีอะไรก็ให้แต่พี่ มีอะไรก็ให้แต่น้อง ผมเกลียดพ่อ ผมเกลียดแม่ ลูกที่รักทุกคนครับ กับคำพูดที่ว่า